คุณท่านจ้ะ ช่วยเรียกให้มันถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะคุณท่าน
นี่ ริน น้องสาวของฉันเอง เขาจะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วย ช่วยเรียกเขาว่าคุณท่านด้วยนะคะ
หืม แบบอือเหรอ
นี่ ไอ้ยามกระจอก ใครใช้แกมานั่งกินตรงนี้เนี่ยคะ มันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วมาแล้ว
เออคุณครับแต่นี่เป็นช่วงเวลาพักของผมนะครับ ผมจะกินอะไรมันก็คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ
นี่แกกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เรื่องนั้นผมก็ไม่ทราบหรอกครับ
ฉันเป็นว่าที่ภรรยาของคุณป๊อป บอสของแกไงล่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของคุณหญิง
สวัสดีครับบอส
เฮ้ยไม่ต้องเวลาพักไม่ต้องทำความเคารพก็ได้สบายๆได้เลย
ครับ
อ๋อเออเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมรบกวนฝากเอาเอกสารนี้ไปให้แม่ผมหน่อยนะพอดีผมมีติดคุยธุระกับลูกค้านะ
ได้ครับบอสเรื่องแค่นี้สบายมากเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ขอบคุณมาก ครับคุณลูกค้าครับ ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้ฝ่ายขายติดต่อไปนะจะได้คุยเรื่องสัญญากันครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดต่อได้เลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับมีคุยกับลูกค้านิดหน่อยเอง
ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ อืม ว่าแต่วันนี้คุณไม่ออกไปไหนเหรอ
ไม่หรอกค่ะ ข้างนอกอากาศร้อนอ่ะ ฉันว่าฉันอยู่ดูแลคุณดีกว่านะคะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมจะออกไปคุยกับลูกค้าคุณไปกับผมไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำอาหารเย็นไว้รอคุณหลังเลิกงานนะคะ
น่ารักจริงๆเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขับรถดีๆนะคะ
ได้ครับ
<sighs> ป้ามานี่หน่อยสิ ป้านั่นแหละ
ค่ะ
ป้า เดี๋ยวป้าเนี่ยช่วยทำกับข้าวที่แพงที่สุดด้วยนะ
เห็นคุณท่านบอกว่าวันนี้อยากจะทานอะไรง่ายๆไม่ใช่เหรอคะ
ใครกันคุณท่าน ฉันนี่แหละ ที่ป้าเนี่ยต้องเรียกว่าคุณท่านเหมือนกัน ฉันอะเป็นสะใภ้ที่นี่ และอีกไม่นานเนี่ยนะ ฉันก็จะเหมือนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกัน รบกวนคุณป้าเนี่ย ช่วยเรียกฉันว่าคุณท่านด้วยนะคะ
ค่ะคุณท่าน เออว่าแต่คุณท่านน่ะ วันนี้จะทานอะไรดีคะ
นี่ ทำไมต้องให้ฉันบอกด้วยนะคะ ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าวัตถุดิบอะไรก็ได้ที่มันแพงที่สุดอะ เข้าใจไหม เออ เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้สั่ง ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป
เข้าใจค่ะคุณท่าน
แค่นั้นแหละ เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีเนี่ย กินม่วงจะหมดจานเลยแหละ
กลับมาแล้วครับ รอผมนานไหม
ไม่นานเลยค่ะ <laughs> นี่ ฉันทำอาหารดีๆไว้ให้คุณทานนะคะ
อ้าว คนทำอาหารที่บ้านเราก็มีเนี่ยคุณไม่เห็นต้องลำบากเลย
ก็ฉันอยากดูแลคุณให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่ฉันทำได้เนี่ย ฉันก็จะทำค่ะ
อายครับ ผมขอถามอะไรหน่อยสิ คุณรักผมมากแค่ไหน
ฉันรักคุณมากๆนะคะ ทั้งชีวิตเนี้ย ฉันอยากอยู่กับคุณจริงๆนะคะ
คุณแน่ใจเหรอครับ
แน่ใจสิคะ
ถ้างั้นเราทานข้าวกันดีกว่าครับ
ค่ะ ทานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
นี่หยุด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  หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แกมันยามหน้าบริษัทนี่ แกมาทำอะไรที่นี่ฮะ
คือผมกำลังจะ
ออกไปเลยนะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ อ๋อ แกคงจะเป็นกิ๊กกับป้าแม่บ้านนั่นสินะ แกคงจะมาหลอกขอเงินเมียแก่ๆใช่ไหม ฉันว่านะแกเลิกยุ่งกับคนที่บ้านหลังนี้เถอะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะไล่แกออกทั้งสองคนเลย
แต่ผม
นี่ ออกไปเลย ไปสิ
ครับ
เฮ้ย ป้า ป้า นี่ป้า หูตึงหรือไงฮะ ป้า นี่ ป้า แกทำบ้าอะไรนะฮะ ดูสิเนี่ยชุดฉันเปียกหมดแล้ว
คุณอาย ใจเย็นๆนะคะป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษค่ะ
คุณท่านจ้ะ ช่วยเรียกให้มันถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะคุณท่าน
นี่ ริน น้องสาวของฉันเอง เขาจะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วย ช่วยเรียกเขาว่าคุณท่านด้วยนะคะ
ค่ะคุณท่าน
ไปกันเถอะริน อย่าไปสนใจป้าแก่ๆแบบนี้เลย นี่ริน เดี๋ยวพอพี่ป๊อปมาเนี่ย เธอช่วยทำหน้าให้มันน่าสงสารด้วยนะ ฉันเนี่ยจะได้อ้อนให้เขาใจอ่อน
จะดีเหรอคะพี่อายหนูเกรงใจอ่ะ
จะเกรงใจทำไม ต่อจากเนี้ยนะ พี่เนี่ยก็จะมาเป็นสะใภ้บ้านหลังนี้ <laughs> และทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ย ก็จะตกเป็นของพี่
กลับมาแล้วครับ
นี่รินน้องสาวของฉันเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อป
สวัสดีครับ ยังไงก็ทำตัวตามสบายได้เลยนะ
คุณคะ พอดีว่ารินเนี่ย กำลังจะเรียนต่อมหาลัยอะค่ะ คือว่าฉันจะรบกวนให้พี่ป๊อปเนี่ย ช่วยค่าเรียนของน้องสาวอายได้ไหมคะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวอายจัดการเองค่ะ
ได้สิครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ครับ แต่ว่าผมจะให้ก็ต่อเมื่อคนที่ผมยอมรับว่าเป็นภรรยา แล้วก็แม่ผมยอมรับว่าเป็นสะใภ้เท่านั้นนะครับ
ฮะ แล้วฉันไม่ใช่เหรอคะ ฉันเป็นแฟนคุณแล้วนี่คะ
ก็ใช่ครับ แต่ที่ผ่านมา มันเป็นแค่การลองใจ และคุณเองเนี่ย ก็ไม่เคยเจอกับแม่ผมเลยด้วย
ก็คุณไม่เคยพาฉันไปเจอแม่คุณนี่คะ
แต่ผมว่า คงไม่ต้องเจอแล้วล่ะครับ เพราะคุณเองเนี่ย น่าจะรู้จักกับเขาแล้ว แม่ครับ
เดี๋ยวนะคะ ป้าแม่บ้าน
แม่ครับ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ
ว่าแล้วไง เห็นหน้าตาแจ่มใส มีความรักเลยสิเราอ่ะ
ก็ ใช่ครับ พอดีว่าผมกำลังดูใจกับเขาอยู่ แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเปล่า
เป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกอะนะดูให้ดีๆนะ เพราะว่าคนที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะต้องอยู่กับเราทั้งชีวิต แม่น่ะเป็นห่วงลูก ถ้าลูกไปเจอผู้หญิงที่ไม่ดีอะนะลูกอาจจะลำบาก
ครับแม่ ผมก็เจอกับเขาที่บริษัทนี่แหละครับ เขาเข้ามาหาผม ผมก็เลยลองเปิดใจคุยกับเขาดูครับ แต่ ผมก็ยังไม่มั่นใจ100%นะครับ ว่าเขาจะเป็นคนดีมากน้อยแค่ไหน
เอาล่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะพิสูจน์เอง
แม่จะทำยังไงล่ะครับ เชิญได้ครับ
บอสครับ ผมว่าเอกสารเนี่ยบอสเอาไปให้คุณท่านเซ็นเองเถอะนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ภรรยาบอสเนี่ยสิครับ ผมเข้าไปแล้วเขามาห้ามไว้ไม่ให้ผมเข้าไปหาคุณท่านครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เซ็นครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้
ครับบอส
ขอบคุณมากนะครับ
เห็นไหมลูก แม่น่ะบอกหนูแล้ว ว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยมันไว้ใจกันไม่ได้
เออแม่คะ หนูขอโทษนะคะ คือหนูไม่รู้จริงๆอะค่ะ ว่าแม่คือแม่ของพี่ป๊อปอะค่ะ
อาย ต่อให้เขาไม่ใช่แม่ของผม คุณก็ไม่ควรไปทำแบบนี้กับใคร
หนูว่าหนูกลับบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว ไหนๆคุณก็จะกลับแล้วพาพี่สาวคุณกลับไปด้วย ไปเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านผมให้หมด
คุณป๊อปคะ
พอได้แล้ว ปล่อย อาย คุณนี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆที่หวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวผมเคยเจอผู้หญิงแบบคุณมาเยอะแล้ว และคุณ ยังมากล้าให้แม่ผมเรียกว่าคุณท่านอีกเหรอคุณออกจากบ้านผมไปได้แล้ว ก่อนที่ผมจะให้ลูกน้องมาลากคอคุณออกไป ไป
ไปก็ได้ค่ะ
แม่ครับ ยังไง ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ
วันนี้นะเป็นวันเกิดของแม่ แม่ก็เลยเรียกลูกทั้งสองคน มาในวันนี้
เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับที่รับผมเป็นลูกบุญธรรม จนถึงทุกวันนี้
ถ้าผมไม่ได้คุณแม่รับอุปการะไว้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าชีวิตผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ สามีหนูเนี่ยไม่เคยลืมบุญคุณแม่เลยนะคะพร่ำบอกหนูอยู่เสมอเลย
พี่โด่งก็เหมือนกันนะคะ พี่โด่งจะทำอะไรก็คอยนึกถึงแต่คุณแม่กับบริษัทตลอดเลยค่ะ
แม่น่ะขอบใจลูกๆทุกคนเลยนะที่รักและสามัคคีกัน แม่น่ะภูมิใจที่สุด ถึงเวลาแล้ว ที่แม่จะวางมือจากบริษัทนี้สักที แม่น่ะจะเลือกเธอคนใดคนหนึ่งในสองคนเนี่ย เป็นประธานบริษัท
ผมจะดูแลให้ดีที่สุดเลยครับ ถ้าผมได้เป็นประธาน
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าพี่โด่งได้เป็นประธานบริษัทจะดูแลทุกคนเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ก่อนที่แม่จะยกบริษัทให้ลูกทั้งสองแม่มีเมล็ดพันธุ์อยู่ในกระปุกเนี่ย แม่น่ะอยากให้ลูกทั้งสอง ให้เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปปลูก ถ้าคนไหนอ่ะ ปลูกเมล็ดพันธุ์เนี่ยได้งอกงามมากกว่ากัน แม่น่ะจะยกบริษัทเนี่ยให้คนนั้น
นี่มันก็ตั้งเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ ทำไมมันไม่งอกสักทีอ่ะ
รอนิดนะคุณเดี๋ยวมันก็งอกเองแหละ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละคุณ และอีกอย่างนะ คุณแม่ท่านก็บอกไว้ว่าสมุนไพรเนี่ยมันต้องใส่ใจ
ใช่คุณต้องใจเย็นๆนะคะ
เออแนท คุณช่วยไปเอาน้ำให้ผมสักแก้วหนึ่งสิ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะคุณ
พี่โด่งคะ เมล็ดพันธุ์ที่คุณแม่ให้เรามา ปลูกงามมากเลยนะคะ
ก็ใช่น่ะสิ พี่เนี่ยมีบุญมากเลยนะ ที่จะได้รับตำแหน่งประธาน
ฉันดีใจกับพี่โด่งด้วยนะคะ อ้าว ซอใหญ่
อ้าว
มาทานกาแฟเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
พอดีฉันต้องรีบไปธุระจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
นี่คุณดูสิ ต้นไม้ของเรางดงามมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แบบนี้ตำแหน่งประธานบริษัทต้องเป็นของพี่โด่งแน่ๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
แต่ถึงยังไงอ่ะ พี่ไม่ทิ้งพี่ชายกับพี่สะใภ้หรอกนะ ถึงเราจะเป็นพี่น้องต่างสายเลือดกันน่ะฉันก็ไม่ให้สองคนตกงานหรอก
เป็นไปไม่ได้อะ ทำไมของนายมันสวยขนาดนี้อะ
นี่แกหาว่าฉันโกงเหรอ คิดแพ้อย่าพานดิ
ใช่ค่ะ สมุนไพรของคุณโด่งออกจะงามขนาดนี้
ไหน ดูสมุนไพรของแกดิ มันไม่เห็นมีอะไรงอกขึ้นมาเลย
โอ้โห สมุนไพรต้นนี้สวยงามมากเลยของใครเนี่ยของลูกคนไหน
ของผมเองครับ
อืมอ้าวอย่างนี้กระถางนี้ก็ของท็อปสิ
ใช่ครับคุณแม่ คือผมพยายามแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่งอกจริง
ถ้าอย่างเงี้ย ตำแหน่งประธานก็ต้องเป็นของผมสิครับแม่
ตำแหน่งประธานเนี่ย แม่ ขอมอบให้ท็อปดูแลแทนแม่
เอ้าแม่ ทำไมแม่ลำเอียงอย่างเงี้ยแม่รักทบมากกว่าผมเหรอ
ทำไมล่ะคะคุณแม่ คุณแม่ไม่ยุติธรรม สมุนไพรของพี่โด่งงามขนาดนี้ควรจะได้ตำแหน่งประธานบริษัทนะคะ
ก็เพราะว่าโด่งอ่ะไม่ซื่อสัตย์ไง เมล็ดสมุนไพรที่แม่ให้ไปอ่ะ แม่น่ะต้มสุกแล้ว ถึงจะไปปลูกยังไงอ่ะมันก็ไม่มีทางขึ้นมาหรอก
จริงเหรอคะคุณแม่
ร้านต้นไม้สมุนไพรใช่ไหมครับ หาต้นไม้ให้ผมสักต้นหนึ่งสวยๆเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับ ตำแหน่งประธาน ต้องเป็นของฉันให้ได้ แม่ทั้งผมขอโทษครับแม่ ผมไม่ดีเอง
ลูกทุกคนเนี่ยนะที่แม่เลี้ยงมาเนี่ย แม่ทำไมจะไม่รู้ ว่าใครอ่ะนิสัยเป็นยังไง ตอนนี้โด่งก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าแม่ ทำไมถึงยกบริษัทเนี่ยให้ท็อปเป็นคนดูแลแทนแม่ ก็เพราะว่าท็อปอ่ะเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่คดไม่โกงเหมือนโด่งไง
ครับ ผมรู้แล้วครับแม่